เอาผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก
วันนี้ก็เลย ถ่ายคลิป
โอ
ถ่ายคลิปก็
้
เออ
เลยว่า หนูไม่มีแม่ ขอกินนมหน่อย
ติดเหลือง
สีเหลือง
มันเลยติดเหลืองบ่าเนี่ย
เย้
มันติดเหลืองเลย
อยากลบ
พี่ลบพี่แกกับผมเป็น
สาเหตุมาจากตาชาญสามคลิปนี้มาจากตาชาญติดเหลือง
ผู้หมา เออสามคลิปสี่คลิปสี่คลิป
สี่คลิปบ่พอ
เออ
ติดเหลืองหมดเลยเหรอคะตา
ติดเหลืองเพราะว่า
โอ้ยมันก็สมควรติ
เพราะว่ากดลบ
ดคลิปเดียวลงสี่เทื่อห้าเทื่อเขา
นี่
บ่
ก็เริ่มไป
มันโมแมน
แมน
เออ
คลิปเดียวที่เล่าลงน่ะมันติดเหลืองเล่าสิ
บ่แม่นโอ้
เออ
แก้
เออ
แก้
แต่ว่าเราแก้
โอเค
เหลืองแก้ไม่เป็น
แต่
ให้ได้จะลบได้ก็เลยกลับมา
ว่าตาชาญแก้ไม่เป็นก็เลยไป
มันติ้งขึ้นอีก
ลบบ่ได้บ่
เป็นคลิปที่สอง
เออ กดที่ไรกดที่ไรก็มันก็เป็น
เออ
มีแต่ตามาทำ
คลิปขึ้นมาใหม่เป็นคลิปขึ้นมาใหม่เป็น
แต่ว่าคลิปที่สองไม่เหลืองใช่ไหมตา
เออ
พ่อแม่
แต่ดูให้ตาเมื่อวานนี้ไม่น่าจะเหลืองสักคลิปเลยนะสี่คลิป
เอ
ไม่ได้เหลือง
้ย
พ่อแม่มาบ้างไหม
นี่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  เดี๋ยวยังไงก็แก้เหลืองให้นะให้ตาชาญก่อนนะครับ
นี่
เดี๋ยวยังไงก็
เดี๋ยวนาแต่จะเป็นผู้จัดการให้นะคะ
แก้ก็เดี๋ยวทำให้ครับ แป๊บหนึ่งครับ
ผู้จัดการเอาสองช่องเลยวันนี้
ในเรื่องนี้เนาะ
บ่แม่งตะกี้ขอยก็เฮ็ดให้เล่าละ
เจ้า อันเจ้ากินข้าวแซ่บแล้วบ่นะแต่ตอนนี้
ฮะ
กินข้าวแซ่บแล้วบ่
บ่ข่อยท่า
เฮ็ดหยังยังกินข้าวบ่แซ่บ
เป็นยังคะ
รอวันที่24 ข่อยจะไปซัดอีกจะเข็มหนึ่งนี่24นี่
มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ
ไปฉีดยากินเขาวบ่แซ่บเมื่อ
ตายเป็นตายเลยข่อยเนี่ย
รอบนี้จะรับอะไรดีคะ
ฮะ
น้ำตาย
ซีโนฟาร์ม
อะไรก็ได้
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 ขอแต่ให้เป็นวัคซีน
เออยังก็ได้
มันเพลยก็อัน จะไปรอบเนี้ยนะ
เขาเอิ้นว่าเพนหรือว่
อ่า
คือเขานัดวันไหนคะนาแต่
า
คุยแอ็กซีดแล้วตัวนี้นะคุยแอ็กซีดแล้ว
มันจะมีซีโนแวคมันจะมี
ซีดแล้วเป็นแนวเลย
ซีโนแวค
แอ็กซ่าเซนิก้าอะไรก็ไม่รู้
เออซิโนแวคซิโนแวค
บ่แม่น
เฮาฉีดแล้วซีโนแวค
บ่แม
ซีโนแวคเรา
นี่นะ
แล้วก็แอตตา
ซีดแล้วซีดเอต้า
เออเฮา
เออแอตตา
เราจะไปฉีดแอคต้าทีนี้เราก็จะไม่แอคเลยเหร
เราสิไปฉีดเอต้า
อย่าเราจะไม่แอคเลยเหรอทีนี้น่ะ
จะไม่แอคหมดทั้งวันเลยบอก
เราสิบ่แอกบ่เนาะ
คุยแอ็กวะไข่เด้อเฮ้ยเขาฉีดมาแล้ว
เออ เป็นเพราะย่านี่แหละถ้าเราแอคน่ะเออเป็นเพราะย่านี่แหละ
บ่
เฮาเนี่ยบ่ทันได้พอไฟเซอร์ไฟเซนำเขาดอก
โอ้บ่พอดอก
บ่
อันซินิฟาร์มอะไรนี่เหมือนน้าเตยพูดเนี่ยนะเขาว่า
เนาะไฟเซอร์เนาะ
มันจะเข้ามาอยู่ มันจะเข้ามาอยู่
เข้ามาอยู่แต่ว่ามาทีหลังเพื่อน
ทีหลังเพื่อนแล้วก็เราไปฉีดอีก
เออ
มันเข้ามาแล้วตอนนี้
เรา
บ่ตัวไหนมากก็สิไปฉีดตัวนั้น
ไม่ย่า เราแอคก่อน
แอกก่อน
เออแล้วค่อยต้า
แอคก่อน
แล้วก็ตา
เนาะ อ๋อแล้วก็ต้า
ตาแล้วก็อีหยังอีกบัดนี้เฮาเอาไปทุกเข็ม
เรา ไม่หรอกขนาดแม่ผู้ใหญ่บ้านโกสูงยังฉีดไปแล้ว3 เข็มเลย เราแค่เข็ม2
อ๋อ
เข็มจิ๊บจิ๊บ
เอาอีก
ต้องเห็นจิ๊บจิ๊บ
แม่ผู้ใหญ่บ้านโกสูงเหมาไปแล้ว3 เข็ม
เข็มที่สามของเพื่อนเป็นอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเข็มที่หนึ่งไม่มีประสิทธิภาพอะไรแก
อ่
เขาห้ามไป
ไป
า
ฉีดอีกแกก็ไปฉีดอีกแล้วก็ไปฉีดอีก
สองไปสอง
อ๋อ
3 เข็ม
ฉีดแม่มันไปโหลดนั่นน่ะแต่เนาะ
ไว้เกิดมาสัตว์เดียวเดี๋ยวหูจักบอกใครเคยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดบ้างว่า
อ่า ยกมือไปแม่
ยกมือแพ่แว่อันยมทูตถามอ่ะนะ
สามเลย
อ่า
บ่เด้อห้าตายไป อันฉีดเข็มหนึ่ง
ยกสามคนเลย
ใครเคยฉีดเข็มหนึ่งยกมือแพ่แว่กับบ่หลายไป2 เข็ม
แม่
ยกมือแพ่แว่อีก
แม่ แม่
3 เข็มหวยกูตัวหนึ่งในตองอูวสันบอกยมทูตกูผู้เดียว
เอ้ยสามเข็มลวด
ได้นี่นะคะได้
สามเข็มลวด
ซ้ำเข็มลวดนะคะซึ่ง
สามเข็มลวด
วันที่ 4นะคะ
ว่ายังไงนะแต่ก้มหน้าก้มตา
หยอกหยอกนะคะหยอกหยอก
ก้มหน้าก้มตา
ทำงานขนาด
โฆษณาให้ลูกพี่ก่อน
หันโฆษณาให้ลูกพี่
เข้าโฆษณา
ผู้นะก้มหน้าก้มตา
บอต้องเอาโฆษณาให้เปิดสกอนเด้อ
อัปโหลดคลิป
มื้อนี้สิ
เพราะว่า
อ๋อ
ลาบเป็ดเด้อ
พ่อรู้สึกตื่นเต้นไหมที่จะใกล้จะถึงวันที่24แล้ว
ลาบเป็ดเพราะว่า
บ่ธรรมดา
สัญญาแต่ว่า
ธรรมดา
สัญญาไป
มือเราฝ่าวลงคลิปแล้ว
แล้ว เมื่อวานกับข้ายากเมื่อวาน
บ่
ว่าจะไปทำให้แต่เช้าว่า
อืม
โอ
เดี๋ยวคอยก็ไป
้ สันบ่แกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะบ่แกงหน่อไม้นะสิลาบ
มื้อ
เดี๋ยว
เป็ดเนาะ
นี้สิลาบเป็ดสิมุงหลังคาเฮือนข่อยเด้มื้อนี้เด้อ
วันนี้
บ่โอ
จ้า
เออ
สีช้มพูบ่เนาะอยากหูจักสีเอ็นสีสังกะสีเด้
เจ้า คันมุงสีชมพูนี่เด้อ
โอ้ยคำว่าสีชมพูก็สีแดง
ข่อยบอกเลยว่าแม่แต่นกก็บ่กล้าขี่ใส่
เฮ็ดหยัง
ข่อยสิยังกระติกยิง
เป็นยัง
เจ้า
มันเลย
ไปเลือกสีแล้วบ่
ฮะข่อยสั่ง
เลือก
จะไปเลือกสีแล้วบ่
บอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว
สั่งสั่งนี่แล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว
สั่งช่างบีแล้ว
สีหยังแม่สีหยัง
สีหยัง
สีน้ำตาล
ฮะ
สี
สี
โอ้
น้ำตาล
น้ำตาล
สีเอาสีน้ำตาลบ่ได้เอาสีผู้บานแหววบ่
จังสีล่ะข่อยบ่อยู่นำข่อยว่าสิให้เอาสีชมพู
เออเอาบ่สีชมพูกับสีแดงไปแม่น
โอ
ว้ายมันจังเหมาะสมกับเถียงนาไร้ศีล
้
สีบานเย็น
ธรรม
เอาบ่
นะฝนว่าสีบานเย็น
เอาผู้จัดการ ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการ
เพิ่นว่าซอสีบ้านเย็น
อ่าอันนี้ถ้าไม่ผ่านคนนี้จะนาแต่จะไม่มีหลังคานะ
เอาเหรอคะ
ถ้าไม่ผ่านคนนี้จะไม่ย่านาแต่จะไม่มีจะไปซื้อหลังคา
จะไม่ต่างคา
จะไม่ได้หลังคาต้องผ่านคนนี้ที่
ถ้าไม่ผ่าน น้ำฝน
ต้องผ่านน้าฝน
อนุมัติเนาะ
ลักลีนอนเปอยู่ด้วยค่ะ
อนุมัติก่อนนะ
ดีน้องบี
เขา เรียกว่าอะไรนะย่า
เขาบอกว่า
ฝ่าย สินเชื่อเหรอ
ก็ไม่รู้นะเพราะว่า
ฝ่ายบัญชี
ผู้จัดการใหญ่
ฝ่ายอะไร อ่ะผู้จัดการฝ่ายอะไร ฝ่ายอะไร
บริหารจัดการ
โอ้ยทำไมมันยุง
ถ้าไม่ผ่านนะฝนไม่ได้ใช่ไหมนะแต่ อ่าเงินอยู่ในบัญชีข่อยบ่ได้เลย
แม่เอาลงพื้นหน่อยมีดเอ
โอ้ ย
กองทุนนะคะ
อจัง
เนาะ
เขาเรียกว่ากองทุนใหญ่นะ
สละจังสละ
สีอะไรสีอะไรถ้าสีอะไรนะฝนพูดเนี่ยย่าจะเชื่ออยู่สีอะไรนะ
คะ
เออ
ฝน สีอะไร
น้ำฝนไม่รู้ไม่รู้ถ้ายายแบบ
ไม่รู้ถ้ายายเหรอ
ฮะ
เออ
อ๋
สี
ยาย
สีน้ำตาลแต่สีน้ำตาลก็สวยนะ
อ
ยายคุยกับช่างเขาแล้ว
สีนี้ก็สวยนะนี่
ช่างเขาบอกว่าสีน้ำตาลสวย
อ๋อ
เออ
สีนี้เหรอนะสีเดียวยาย
ไม่ใช่อันนั้นถ้าสีเหมือนบ้านยายมะลิก็ น่าจะเป็นในกุฏิศาลาแล้วไม่ใช่ศาลาไร้ศีลธรรม
เออ
สีน้ำตาล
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 สีน้ำตาลเหมือนนี่ไงเหมือน
ร่อนเด้ร่อนเด้
เออลอน
อ๋อลอนเอา
มันเป็นร่อนเด้
สเปน
ลอนเลยเหรอ
ลอนสเปนไง
ลอนสเปนเหมือน
ร้อนสเปนด้วย
อ๋อ เป็นลอนสเปนเลยเหรอนะแต่
โอ้ย
เออ
สมพ่อแล้วเนาะสมพ่อเงินจังบ่ยั่งแล้วเนาะ
เบิดเออเติด
โอ้ย
ป้าบ่เหมยวันที่
เออร่อนเด้อ
23
22 23นี่ก็มาอีก
มาแล้ว
ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มันไอ้มัน
กำลังนั่งเครื่องมาด้วยนะคะ
ช่องหน้าแต่
ต้องบอกนะคะว่า
ย่าย่า มี FC คอมเมนต์มาในช่องน้าต่ายด้วยนะเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า
เงินชนิดนี้นะคะ
ย่าน้าต่ายตอนเย็นมีนัดที่ต้นมะเดื่อวะสั้น
บ่โอ้ก็ไปนั่นตัว
เอ้ย
บ่มื้อนี้
<laughs>
วันนี้นะวันนี้
ก็ไปนั่นตัว
คนแต่งแต่งแม่งแต่งเหมือนไง
โอ้ยเปิ้นว่า
มื้อนี้
แต่ละตัว
มีนัดที่ต้นมะเดื่อวะสั้น
แมน
มีห่อแล้ว
ก็ไปตัว
โอ้มื้อนี้เดี๋ยวสิไปซื้ออันธูปมาใหม่
โอ้ถูกมา
ธูปอันนั้นมันบ่ชัด
บ่
บ่
มันไม่ชัดเลยนะธูปอันนั้น
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
หลังจาก
พาดหวดแล้วบ่
Subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยเด้
เออกดกระดิ่ง Subscribe แล้ว
อ อั
กินกับบักเดือนำไปเด้อตะไคร้
นเป็นกำลังใจให้ย่าในเด้ออยู่ต้นมะเดื่อ
ไม่สดบ่
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
คนแบตอัน
ฮัลโหลวะ
วันนั้นเนี่ยตำเมียงแม่ว่า
สองสาวท่านนี้ด้วยนะคะแล้วก็นาแต่นะคะ
ท่านเบิดบ่วะ
มื้อนี้บ่
โอ้ตำตะไคร้กินกับบักเดือแซ่บเด้อว่าซั่น
คลิปนี้นะก็เฮฮากันไป ตามแบบฉบับนะคะนี่นะคะ
แซ่บ โอ้เอาอันนั้นไปเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
หึ
ช่วยกดคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณ
โอ้ยแม่สิเอาเปียกไปอยู่
อ่ะเอามะขามไปเด้อ
ค่ะ
เออตำเด้อตำเด้อ
แม่นแม่น
ตำยังคะ
ตำมักเล็บตำมือ
ตำหัวจิไข่กินกับบัก
อ๋อตำโมจิ
ที่ไข่
เดือ
ไทย
แม่น พูนแกงหวายทั้งลาบเป็ดป้ามื้อนี้
ขอสิทากินดอก
แม่นบ่สิมันฝีมือ
สีมือน่ะตายนั่นล่ะ
บ่ดอก บ่ดอกบ่ดอก
เอามาตำบักหุ่งจนเหี่ยนแล้วบักหุ่ง บักหุ่งได้หลายเบิดอยู่ว่าตะกี้คือว่าบ่อันนี้ก็ดอก
เนาะ
เออบัดหน้านี่ไปก็คือว่าเบิดเบิด
อ่ะแซ่บได้
มันอ่อน
เออแซ่บ
ตำเมง ตำเมงแทนวันนะคู่
นี่
เสิร์ฟประเดะตอน
เสร็จแล้วก็ลงคลิปงุบงับงุบงับกันแล้ว
อันข่อยบ่ลืมข่อยจะเอาบักขามเปียกไปนำอยู่
หุ่นทึ่งตาชานพร้อม
กันลืม
ตาชานก็ลงคลิป
แต่ตามมีจริงคันตำเมียงคันจะให้มัน
ยาอาชีก็ลงคลิป
เมาอัน
แซ่บนี่
แม่เบนก็ลงคลิป
เมามันแบตเบิดบ่ฝนท่านอ่อนบ่ มันจะไปมีไหนวะ เมาอัน
นี่ ค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวรอดูว่า วันนี้จะไปเจอกันที่ไหน บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ